รถไฟไปไหนมาเนี่ย
รถไฟจอดเติมน้ำมันใช่ไหม ใช่ไหมครับไปต่อได้เติมน้ำมันเสร็จแล้วไปจ่ายตังค์หรือยังเนี่ย
ของหลวงของหลวง
ไป ตั้งรถไฟดีๆหงายขึ้น โอเค
นั่นแหละ
ปีโป้
ต้องลงทุนซื้อไข่อย่างนี้มากินเลยนะ เพื่อจะทำรถไฟ
ไป
ไป
โอเค bye bye ทุกคนนะยัง <laughs> ไปที่ไหนคะวันนี้ ไปส่งอะไรไปส่งแอปเปิลเหรอ ส่งแอปเปิลนะ ปูนปูนจิกกระฉักจิกกระฉักปูน เติมน้ำมันมีตังค์ไหมครับ โอเคไปเอา
เดี๋ยวตกไป
โอ้ย ค่อยๆค่อยๆจับไปปูนปูนจิกกระฉักจิกกระฉักปูนปูน ไปทางนี้หลบหน่อยหลบหน่อยเลี้ยวหน่อย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่เปิดไป รถไฟไปเลยปูนปูนทำอะไรกันสองคนไป
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันปี๊ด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 เรียบร้อยไปได้ ทำไมรถไฟน้ำมันหมดบ่อยจังอะลูก ขี่ไปเร็วๆ ปูนปูนจึกกระฉักจึกกระฉักปูนปูนจึกกระฉักจึกกระฉัก ค่อยๆค่อยๆ ปิดหน่อย ปิดโอเคไป ปูนปูนจึกฉักปูนปูนจึกฉัก ไป ของเล่นนะคะ ของเล่น DIY จากอาม่า อ้าวไปแล้วขึ้นไป ขึ้นไปเลยเราค่อยตั้งแถวใหม่ ค่อยๆ ไม่เป็นไรตั้งแถวใหม่ครับ โอเค
นี่ครับ
รถไฟมีกี่ตู้ขบวนเนี่ยมี3อันใช่ไหม
วางมา ให้กูวางเบาๆแหม่
3อันนะโอเค ไปปูนปูน ทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวตก บุญหลบน้องหน่อยน้องเล่นอยู่
เอาลงไปหน่อยสิ
เอาลงไปได้ลงไปได้ลงไปเลย1 2 3
อะไร ขนาดนั้นเลย รักขนาดนั้นเลย
ตั้งขบวนใหม่ ไม่เป็นไรไม่ต้องฝึกร้องเราก็ทำใหม่ขึ้นมาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มาแล้ว ไม่ทัน เติมน้ำมันอยู่
เติมน้ำมันนะปีดปีดปีดโอเคไปได้จ่ายตังค์ด้วยครับเติมน้ำมันแล้ว โอเคไป จ่ายตังค์แล้วนะมีเงินทอนไหมเนี่ย อ๋อไม่ต้องทอนใช่ไหมโอเค อ้าวชนแล้วรถไฟชนล้มเลยหลบหน่อยสิหลบเสาหน่อยเข็นหลบเสาหน่อย
เอา ล้น
เออค่อยๆอ่ะ ไป ปูนปูนฉึกกระฉักฉึกกระฉัก
เติมน้ำมันอยู่
เติมน้ำมันอะไรน้ำมันยังไม่หมดครับเพิ่งเติมไปเมื่อกี้นี้ไปก่อน
น้ำมันอยู่นี่
เติมน้ำมันอยู่นี่ใช่ไหมแม่เติมน้ำมัน อ้าวจ่ายตังค์ด้วย โอเคเก่งมากกี่บาทเนี่ย1 บาทใช่ไหมเติมน้ำมัน1 บาทหรือ2 บาท อ่ะลูก อันเปาเติมน้ำมัน1 บาทหรือ2 บาท เอา2 บาทเหรอ
เอา ลุง
ค่อยๆแม่บอกว่าค่อยๆ เติมน้ำมัน2 บาทไป ปูนปูนฉึกกระฉักฉึกกระฉัก ปูนปูนฉึกกระฉักฉึกกระฉัก
อะไรนะ
เอ้า
ดูเองนะ
มีอะไรล่ะครับลูก
เนี่ย
เฮ้ยชนรถ
เหรอ
โอ้ย จะชนรถแล้วนะ
น้ำมันอยู่
เติมน้ำมันฟีดจ่ายตังค์ด้วยกี่บาท กี่บาทบอกก่อน
บาท
1 บาท1 บาทพูด
เออ
แล้วเปาเติมน้ำมันกี่บาท
กี่บาท
1 บาท2 บาทเอาขึ้นไปก่อนแล้วค่อยทำใหม่ เติมน้ำมันหน่อยนะเสร็จแล้วไป
เอาขึ้นไป
เปาก็ดึงขึ้นไปสิลูก
แล้วขึ้นไป
เออ โอเค3 รอบแล้วนะ
ไหนอ่ะ ขึ้นไปแม่ก็เห็นไหมอ่ะ ขึ้นไป
พ่อช่วยจับเอาละทำดีๆก่อน เปาก็จับไกลๆสิลูกจับไกลๆหน่อยจับเชือกอ่ะ ไปปูนปูน
แม่อร่อยไหมคะแม่ค่ะ
ลงไปเลยลูกลงไป
แม่อะไรอยู่เห็นไหมอ่ะ
มีอะไรนะ
เพียงแค่รักษาสภาพ
อร่อยหน่อย
เอารถไฟมาล้าง
ระวังเดินถอยหลังนะ
เอารถไฟมาล้างเร็ว
เอามาล้าง
เออไปเอามาเอาสายยางมาฉีดรถหน่อยนะเหมือนล้างรถอ่ะ
เละเลย
ไม่มันโดนได้แล้วก็ไปตากไง
ไม่ได้
เอาสายยางรดน้ำหน่อย ล้างรถนะ เปิดก๊อกน้ำก่อน ฉีด ป้าช่วยเขาหน่อย ดึง เออ ป้าอย่าบังไฟได้ไหม ล้าง ถูถู
เอาเยอะ
ไม่ต้องเอาเยอะลูก เดี๋ยวมันพัง ล้างนิดเดียวพอ รถไฟไม่คันใหญ่ รถไฟคันเล็ก
ๆแม่บุไม่ได้อ่ะ
แค่นั้นแหละลูกน่ะ เปิดแล้วครับ เปาก็ถู เอาอีกคันนึง ล้างรถไฟนะ
น้ำ
เสร็จยัง เอาไปตากด้วย ล้างเสร็จแล้วเอาไปตากด้วยครับ เร็ว ล้างเสร็จเอาไปล้าง เสร็จแล้วเอาไปตากด้วยนะ ปิดน้ำ เอาไปตากด้วย ได้ไหม โอเค นั่นแหละ หนูไม่ต้องปิด หนูเปิดงั้นแหละ ล้าง ถูๆด้วย โอเค บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนนะ เปาจะล้างรถ
รถ
บ๊ายบายท่านผู้ชมตรงนี้ก่อน
สบายครับ
นี่หันหน้ามาหน่อยสิ โบกมือก็ได้อะ บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย see you
ที่ดู
ไปแล้วนะคะท่านผู้ชม กำลังขมักเขม้น